สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เราทำ ปลาเจ่า ปลาเจ่าหลน เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ อันนี้เนี่ยเราเคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ เนื้อปลาเขาก็ ละเอียดหมดแล้ว ค่อยๆตักก้างออก ค่อยๆเอาก้างออก ปลาชิ้นใหญ่ ค่อยๆเอาก้างออก นี่นะคะ อันนี้เราเคี่ยวก่อน เคี่ยวก่อน เคี่ยวเนื้อปลา จนปลาละเอียด จนเนื้อปลาออกมาจากก้าง จนละเอียดประมาณนี้ละ แล้ว ตอนนี้เนื้อปลาละเอียดแล้ว เราก็เติมเครื่องปรุง ปลาเขาจะออกเค็มกับเปรี้ยว บางทีก็จะเปรี้ยวน้อย ก็เค็มน้อย ถ้าเราผสมเครื่องปรุงลงไป เขาก็จะจืด อันนี้เราก็จะเติมปรุงรสเขาด้วยเกลือป่น เกลือป่นนะคะ ผู้ช่วยเปิดน้ำตาลให้หน่อย เกลือป่น อันนี้เป็นวัตถุดิบที่เตรียมไว้ ต้นหอมเอาไว้โรย นี่ แล้วก็ เจ้าเดิม น้ำตาล เกลือ นะคะ อันนี้ก็เป็นผักสดที่เราเตรียมไว้ เตรียมไว้กินกับปลาเจ่าหลนของเรา อ่ะฮะ นะ นี่ น้ำตาลมะพร้าว จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพิ่มความหอม เพิ่มความหอม ก็ จะประมาณนี้ ประมาณนี้ก่อนเลย แล้วก็ชิม ชิมรสเอา ความเปรี้ยว ตัว ตัวของปลาเจ่าเนี่ย เขาก็จะมีรสเปรี้ยว อยู่บ้างแล้ว แต่เราก็ปรุงเพิ่ม ด้วยมะนาว จริงๆแล้วอ่ะ เขาใช้น้ำมะขามเนาะ ใช้น้ำมะขาม แต่ว่าเรามีมะนาวเยอะ เราสามารถที่จะใช้แทนได้เลย ใช้น้ำมะนาวได้เลย นี่ เปลือกมะนาวใช้แล้ว ไม่ต้องทิ้งเสียหาย ใส่ลงไปในน้ำที่แช่หัวปลีก็จะทำให้หัวปลีเราขาว ก็จะไปช่วย ไปช่วยทำให้หัวปลีขาว มะนาวกับมะขามเปียกเนี่ย เราเวลาเราแช่หัวปลี เราก็จะล้างยางหัวปลีทำให้หัวปลีขาว อันนี้ปรุงรส ปรุงรสลงไปแล้ว เดี๋ยวกะทิเราจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลย คือเราไม่ต้องการให้กะทิเป็นมันเยอะ ไม่ต้องการให้ขึ้นมันเยอะ ให้เขาขาวขาวข้นๆนัวๆอย่างเงี้ย เราชอบแบบนี้น่ากินกว่า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะคะ เนี่ยจะเป็นเครื่อง ที่เราจะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ไฟอ่อน เร่งไฟนิดนึง เร่งไฟนิดนึง ปลาเนื้อเยอะ ปลาเจ่าเขาทำมาจากปลาเนื้อ น่า น่าจะเป็นเหมือน เหมือนปลาจีนนะคะ อ่า นี่ก้างยังหลงเหลือ <laughs> ปลาเนาะ ปลาเนาะ ไม่ใช่ปลาท่องโกก็เลยต้องมีก้างเป็นธรรมดา เพื่อนๆ กับข้าวบ้านๆ ปลาเจ่า นี่เลย ก็จะมีหอมแดง หอมหัวใหญ่ พริกขี้หนูหั่น เนี่ย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย เสร็จแล้ว เราก็จะเติมกะทิแล้วนะเพื่อนๆ ช่วยถือกล้องให้หน่อยค่ะ ประมาณนี้ ถืออย่างนี้ ขาวข้น ที่บ้านเราจะใช้กะทิตรานี้ตลอด ซื้อยกแพ็ค แพ็คหกขวดเล็กนะนะ กำลังพอดี ทำกับข้าวครั้งหนึ่ง นิดหน่อย ใส่ตามความเหมาะสมของปริมาณ ปลาที่เราทำ อันนี้ไม่ต้องตวงค่ะ ดูตามความเหมาะสม ตรงนี้พอแล้ว ตรงนี้พอแล้ว ขอช้อนนิดนึง ขอช้อนมาชิมนิดนึง เติมน้ำตาลหน่อยนึง เติมน้ำตาลหน่อยนึง น้ำตาลมะพร้าวหอม ทำกับข้าวหอม เราเอามาไว้ทำกับข้าว ใส่น้ำพริกกะปิเป็นประจำ แต่เป็นน้ำตาลอ้อย ทำส้มตำอร่อย น้ำตาลมะพร้าวทำน้ำพริกกะปิอร่อย แต่ก็ต้องเป็นกะปิกุ้งแท้ด้วยนะ เราซื้อที่มาจากนครสวรรค์กะปิกุ้งแท้ แล้วเขาก็จะจืดเวลาเราทำน้ำพริกน่ะ เราก็จะปรุงได้ตามรสชาติที่เราต้องการ ถ้าถ้ากะปิเค็มซะแล้วนะ ปรุงปรุงยังไงก็ไม่อร่อย โอเค โอเค ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนหลังสุดก็คือ โรย ต้นหอมลงไป โรยต้นหอมลงไป นี่ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ปิดไฟเลย เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือผักสด มีกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวกินดิบอร่อยนะคะเพื่อนๆ มีกระเจี๊ยบเขียว แล้วก็หัวปลี นี่ถั่วปลี แล้วก็จะมีมะเขือ มีมะเขือ แตงกวา ตอนนี้ผักตลาดแพงมาก เพราะตรงกับเทศกาลไหว้ อะไรนะ สารทจีนอะไรนะ ผักแพงมาก เราก็มีผักในสวนของเรากิน นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เสิร์ฟกันเป็นกระทะ <laughs> นะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ นึกอร่อยไหม ถ้านึกอร่อยก็ไปทำตามเราเลยนะคะ อาหารเช้าของวันนี้ โอเคนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พี่รัก แฟมิลี่ ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะเพื่อนๆ